สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืน 8.5 ดาวนะครับผมเป็นปืนมู่หลาน Chasing นะครับผมก็สุ่มได้จาก Glory Hall นะครับเป็นปืน 8.5 ดาวนะครับ ก็มาพร้อมกับมีดตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่ามีดตัวนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืนหลักนะครับ ใส่คู่กับมีดเลยนะครับ ก็เราจะได้เอฟเฟกต์เสริมนะครับ 2 อย่างนะครับผมก็คือ Powder Blur นะครับในโหมด PVP เนี่ยหลบหลีก damage กระสุนได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กระสุนมี cooldown นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลบหลีกกระสุนพวกปืน Machine Gun ได้นะครับ ไม่ใช่สิ Machine Sniper กับปืน Sniper นะครับผมพูดผิดนะครับ ไม่ใช่ Machine Gun นะครับ ก็มีอยู่อย่างเดียวเนาะ skill ที่ว่าก็คือ Powder Blur นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่า damage ของปืนนี้มันเป็นยังไงแล้วก็ skill ประจำปืนประจำเซตเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องทดสอบปืนนะครับ ก็คือห้องสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราสลับปืนมานะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นดอกซากุระตามปืนนะครับ ปืนนี้คลิกขวาฟันแบบมีดได้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายยิงเสียงเหมือนปืน MP5 เลยนะครับผม กระสุนก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ หมายถึงเป้าผมพูดผิด <laughs> นะครับ แล้วก็เวลาเรากดเต้นใช่ไหมหรือฝั่งตรงข้ามมองเห็นเรานะครับ มันก็จะมีเป็นดอกซากุระ ล้อมรอบตัวเรานะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาทดสอบยิงตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีตัวไก่แบบว่าจัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทดสอบยิงที่หัวนะครับ เลือดเหลือ 19 นะครับ ต่อมาก็ยิงที่ตัวบ้างนะครับ เลือดเหลือ 52 นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือขานั่นเองนะครับ เลือดเหลือ 62 นะครับต่อมาก็จะเป็น skill นะครับ skill ประจำเซตนี้นะครับ ก็คือ Powder Blur นะครับ ก็คือหลบหลีก damage ได้ 1 ครั้งนะครับ ก็คืออย่างเช่นเราโดนศัตรูยิงใช่ไหมอ่ะตอนนี้เลือดผมอ่ะมีอยู่ 104 ใช่ไหมครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ฝั่งตรงข้ามยิงดูนะ 1 นัดนะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดมันจะไม่ลดนะครับ แล้วก็ skill มันจะ cooldown ด้วยนะครับ ประมาณ 30 วินะครับ แต่ว่าในสถานการณ์จริงอ่ะศัตรูมันไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวไว้ทุกคน เขากดคลิกซ้ายยิงค้างอย่างนี้เลยนะครับ มันก็คือเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะยิงกดแค่นัดเดียวนะครับ ก็คือเวลายิงเขากดลากยาวอย่างนี้ยังไงก็ ตายเหมือนเดิมนะครับ skill ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าเกิดมันกันพวกกระสุนปืน snipe อ่ะอันนั้นอ่ะก็ว่าไปอย่างนะครับอันนั้นยังมีประโยชน์กว่าอีกนะครับแต่ถ้าเป็นพวกปืนกลอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่วะเอามาเล่นทดสอบยิงคนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับก็คือบอมแมทนั่นเองนะครับมาลองยิงดูนะครับยิงคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ มาห้องนี้ก็ยิงง่ายๆหน่อยนะครับไม่ได้เจอคนเทพมากนะครับ ก็เหมือนเป็นห้องใครสร้างมาก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยโอ้โหโดนลุมชิบหาย แม่งมาทั้งสองทางเลยเอ้าแพ้อะไรจบแล้วเหรอ เอ้าอะไรอ่ะต่อมาก็จะเป็น PVE นะครับผม PVP ก็ยิงได้แค่นั้นแหละนะครับเกมมาลองยิงดูนะครับ damage แรงนะครับ อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไอ้ลูกซองตัวเนี้ยนะครับไอ้ลูกซองเติม 3,299 บาทเนี่ยนะครับ <laughs> มาลองยิงดูนะครับ damage 180 เลยนะครับไอ้เหี้ยแรงจัด มาครับลองยิงครับ แรงนะครับอย่างนี้เฮ้ยทำไมกระสุนหมดไวจัง ไปครับยิงต่อไปได้เลย นะครับปืน 8.5 นะครับความแรงในโหมด PVE ก็ ยังแรงเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าลูกซองตัวนี้ผมข้องใจว่าทำไมมันไม่ค่อยแรงเลยวะแม่งเป็นลูกซองโปรโมชั่นนะเว้ยแถม8ดาวอีกอะเฮ้ยทุกคน มันเป็นไปได้ไงอะโคตรแรงอะมันต้องบั๊กไก่นี้เว้ยกระสุนไม่จำกัด เอ้ยแต่ผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงเข้ามาชิบหายแล้วลืมใส่สัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับโอ้ยกระโดดหนีก่อนนะครับตัวเขียวไม่เอานะครับ เจอแล้วแบบว่าวิ่งอืดมาก <laughs> วิ่งอืดจริงๆนะครับ โอ้แล้วเพื่อนเคลียร์ช้ามาก ไป แต่ละคนนี่คือของพร้อมมากเลยเนี่ยเมื่อก่อนนี้ลงเฟียคือลงแบบยากมากเดี๋ยวนี้ลงแบบง่ายๆนะครับของมันพร้อมแล้วไงนะครับโอ้ปืนโคตรแรง นี่แหละที่ต้องการนะครับไม่ใช่แบบลูกซองโปรโมชั่น <laughs> ขอบ่นหน่อยขอบ่นหน่อย โอ้แรงจัดเดี๋ยวรอรอบบอสนะครับว่า damage มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องลองดู มีคนปาระเบิด JD ให้นะครับโอเค แรงแน่นอนครับผม ลงเฟียตำนานคนเดียวยังไงก็ผ่าน เดี๋ยวถอยก่อน มาเยอะเหลือเกิน เอาเจ้าเอ้ยเพื่อนหยุดปาระเบิดก่อนเฮ้ย แม่งลอยข้างบนแล้วเนี่ยแตะตัวก็ไม่ได้ด้วยต้องรอมันลงมาอย่างเดียวลงมา เอ้าแล้วผมหลบไม่พ้นหรอวะเนี่ย ตัววิ่งอย่างช้าเลยเอ้าเดี๋ยว อะไรหลุด what the fuck <laughs> TS3 หลุดไปแล้ว เดี๋ยวใช้มีดเคลียร์ดีกว่าเดี๋ยวไปรอดูตอนยิงบอสแล้วกัน มีดเราก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับมีดตัวนี้ไม่โดน nerf แต่อย่างใดนะครับ เคลียร์หมด หมดยังแต่เลี้ยงของเพื่อนช่วยโอเค อันนี้รอบที่อะไรเนี่ยรอบที่20ป่ะเนี่ย โอเครอบที่20นะครับรอบบอส มาครับเดี๋ยวลองดูกันว่ายิงบอส damage จริงๆมันเท่าไหร่ มาเพื่อนปาระเบิดอันนี้ให้ด้วย damage ประมาณ370นะครับเอาไปหาร2กันเองนะครับ damage ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ยิงแรงมาก นี่ไงแตก แรงจริงอะไรจริงนะครับปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวไปดู ตอนรอบยิงบอสดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดให้ดูรอบพวกเนี้ยยิงพวกมอนปกติเนี่ย คลิปมันจะยาวเกินไปไงนะครับผมกะว่าจะทำคลิปไม่เกินสัก15นาทีไงนะครับคนดูจะได้แบบว่าไม่เบื่อไง ผมลงคลิปยาวๆกลัวแบบคนดูเขาเบื่อ ก็มาต่อกันที่รอบที่25นะครับบอสตัวนี้ก็เคลียร์แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ผมขอเคลียร์หลังแดงแป๊บเอาพลังโจมตีนะครับลองยิงดูนะครับโอ้ damage 400นะครับ แรงจ้าเอ้ยมันยิงทะลุด้วยนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ กระสุนยิงทะลุตัวละครด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ แต่ไปเล่นบอมแมทไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงก็เจอห้องโนแล้วนะครับโนพวกปืน 8.5 อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าปืนตัวเนี้ยยิงนิ่งนะครับในโหมด PVE นะครับผมเนี่ยนิ่งอย่างนี้เลยนะครับเป้าแบบนิ่งมากแบบ เอาง่ายๆคือ ไร้แรงดีดนะครับทุกคน มา ลองคลิกขวาฟันดี damage เท่าไหร่วะ อ๋อไม่โดนหรอวะเนี่ย หรือโดน อ๋อต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับถึงจะโดนนะครับ ในโหมด PVP ผมไม่ได้ลองรีวิวแบบคลิกขวาเอามีดฟันนะเพราะว่ามันโดนทุกส่วนตายอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกดคลิกขวาให้ดูเนาะนะครับ โอเครอบนี้ก็เป็นบอสรอบ30นะครับ มาเพื่อนเรียกบอสมาให้หน่อย ไม่รู้ว่าห้องนี้เขาหาอะไรหามีดทองหรือว่าหาวีม่วงก็ไม่รู้มาครับยิงเลยครับ ปืนนี้ยิงนิ่งมากนะครับผมเพิ่งสังเกตเลยเนี่ย เพื่อนปาเบิร์หน่อยเพื่อนโอ้ damage 500อ่ะ ถ้าคูณ20ก็น่าจะมี600อ่ะนะครับเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้คือ damage คูณ2อ๋อประมาณ300ได้นะครับ300กว่า300กว่านะพูดถึงอะ ถ้าพลังโจมตีคูณ20อะ แรงมากแรงมากนะครับสำหรับปืน 8.5 ดาวกระบอกนี้นะครับโอเคบอสตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้แล้วผมชอบแอนิเมชันของปืนนี้มากเลยกระโดดตีลังกาไปด้านหลังด้วยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ปึ๊บอ๋อไม่สิกระโดดตีลังกาไปด้านไหนไม่รู้ช่างแม่งกันดูไม่ทันนะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ